ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมารีวิว POWERAMP นะครับ เป็นหน้าสีขาวนะเป็นหน้าใหม่นะครับ พอดีผมนะครับลงรูปใน ในเพจแล้วก็ใน YouTube นะครับพอดีมีลูกค้านะครับ อยากจะให้รีวิวให้ชมหน่อยนะครับ หน้าใหม่ก็โอเคนะครับจัดไปนะครับช่วงนี้ว่างๆพอดี <laughs> นะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ นี่ สีขาวนะครับใหม่ สวยเลย อันนี้เป็นรุ่นพันสองนะครับ S พันสองนะครับตัวนี้ ภายในนะครับ ก็ตามที่เคยรีวิวเลยนะครับ มีลูกค้าคอมเมนต์ถามนะครับว่าหน้าแบบนี้ มันแพงกว่าเดิมไหมนะครับ จริงๆมันก็แพงอยู่นะครับ แต่ว่า ผมให้ราคาเดิมก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ช่วงนี้ ขายราคาเดิมไปก่อนนะครับ และเดี๋ยว ให้มันทุกอย่างปกติแล้วผมจะอัพราคาขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ขายราคาเดิมไปก่อนนะครับสำหรับ หน้าแบบนี้นะครับ มีทุกรุ่นนะครับ หน้าแบบนี้นะครับ ลูกค้าต้องการรุ่นไหนก็สั่งได้เลย ก็แท่นนี้นะครับ ผมกะว่าจะทำใช้เองนะนะครับ ทำไว้นานแล้วล่ะ ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์นะครับ ก็ทำเสร็จอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ โควิดมานะครับ ก็ได้ยัดลงกล่องไว้นะครับ เหมือนของใหม่เลยนะครับ ก็ตีเป็นของใหม่แหละนะครับ แล้วก็มันจะมีเป็นคู่นะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ เป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็ทำเสร็จพร้อมกัน นะครับ เจอโควิดมาไม่ได้ใช้งานเหมือนกันนะครับ <laughs> ทำเสร็จแล้วก็เก็บเลยนะครับ ก็มีทั้ง ตู้ทั้งอะไรนะครับ ต่อมาใหม่นะครับ จริงๆเนี่ยผมชุดเนี่ยผมกะว่าจะทำให้อ่า พี่ๆที่รู้จักเขาเอาไปทดสอบในสนามแข่งนะครับ ก็ ยังไม่ได้ไปเลยนะครับ โควิดมาก็ เงียบกริบกัน <laughs> อ่าตัวนี้ผม ทำเป็นรุ่น ห้าพัน นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อาจจะดูยาวๆนะครับ ตัวนี้มันยาว สามสิบ นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้ ยาว สามสิบ ซิงค์นะครับ เป็นซิงค์ห้านิ้วนะครับ ตัวนี้ ซิงค์ห้านิ้วพัดลมเทอร์โบหน้าหลังนะครับ capacitor หมื่นไมโครร้อยโวลต์ สิบสี่ ลูกนะครับ ไดโอดโรงงานนะครับ สองตัวนะครับ มี soft start ให้นะครับ เปิดเครื่องไม่กระชากนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นรุ่น ห้าพัน ปกติที่ผมทำนะครับ มันจะเป็น sink สี่ นิ้วนะครับ จะยาวอยู่ สิบ สิบสอง นะครับ อันนี้ก็จะยาว สิบสี่ เลยนะครับ ขนาดทรานซิสเตอร์ก็ ท่อละ ยี่สิบแปด คู่เลยนะครับ อันนี้ ห้าพัน ปกติที่ผมทำนะครับ ก็จะเป็น sink สี่ นิ้วนะครับ แล้วก็ขนาดทรานซิสเตอร์นะครับ ท่อละ ยี่สิบสี่ คู่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็น sink ห้า นิ้วนะครับ ขนาดทรานซิสเตอร์ไบโพล่าท่อละ ยี่สิบแปด คู่เลยนะครับ คือผมกะว่า <laughs> เอาไปใช้งานหนักๆนะครับ มันต้อง ใช้เยอะหน่อยนะครับ ก็ บอร์ดไดนะครับ เป็นของผมเองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัว ด้านนอกนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นบอร์ดได้ตัวใหม่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงหม้อแปลงอันนี้จะเป็นลวดอ่าเป็นลวดคู่นะครับ ของค่ายนี้นะครับหม้อแปลง สำหรับคอหนังกลางแปลงหรือว่า สายเครื่องเสียงบ้านนะครับ สายแข่งก็อาจจะรู้ดีนะครับว่า ชื่อนี้เป็นไงบ้างนะครับ ก็ถ้าเป็นรุ่น ห้าพัน นะครับ ปกติที่ผมทำนะครับ มันก็จะอยู่ที่ ราคานะนะครับ มันจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ถามว่าแพงกว่าเดิมไหม แพงกว่าเดิมแน่นอนนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์ที่ใส่ไปนะครับ มันก็ อืม ยังไงล่ะ แค่ซิงค์มันก็ แพงกว่ากันเยอะเลยนะครับ <laughs> อันนี้เราพูดตามความเป็นจริงนะครับ หม้อแปลงนะครับ ก็จะแพงนะครับ หม้อแปลงก็จะเป็นลวดคู่ก็จะแพงหน่อยนะครับ คือจริงๆตัวนี้นะครับ ผมกะจะไม่ขายแล้วนะครับ กะว่าจะใช้เองจะเอาไปใช้งานพวก เวลามีงานแข่งงานอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ อาจจะให้พี่ๆที่รู้จักเอาไปนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ไปเองนะครับ โน่นนะครับ ตู้พวกอะไรก็นะครับ ทีนี้พอเจอโควิดมามันเงียบนะครับ <laughs> งานแข่งงานอะไรก็ไม่มีก็ ขายทำทุนก่อนนะครับ ตัวนี้ ท่านไหนจะเอานะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมขายราคาถูกนะครับ จากเดิมก็ถ้าเป็นรุ่น ห้าพัน ปกติก็อยู่ สองหมื่น สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ผมบอกไปเลยนะครับ ตัวนี้เกือบ สามหมื่น นะครับ ถ้าทำทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าสั่งใหม่ก็อยู่ทำอยู่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้านี้นะครับ ความยาวเท่านี้สเปคทุกอย่างตามนี้เลยนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้า สั่งทำใหม่นะครับ ส่วนตัว S พันสอง อันนี้ราคาเดิมนะครับ แปดพันห้าร้อย นะครับ เพราะว่าทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ เปลี่ยนแค่หน้านะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็อยู่ สองหมื่น แปดพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้สเปคขับอะไรได้บ้างก็ขับ สิบแปด นิ้ว สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ก็ข้างละ สองถึงสาม ได้นะครับ ตัวนี้นะครับผมปล่อย ผมปล่อยอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ <laughs> ท่านไหนสนใจจัดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ได้ตามนี้เลยนะครับ ถ้าสั่งมือหนึ่งก็อยู่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ผมทำใช้เองนะครับ แต่ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ผมมีประกันให้นะครับ มีปัญหาก็ดูแลให้ตลอดนะครับ ประกันเหมือนกับสั่งใหม่เลยนะครับ ลึก สามสิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ พัดลมเทอร์โบหน้าหลังเลยนะครับ แรงโคตรนะครับ ถ้าสั่งใหม่ก็อยู่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ แต่ตัวนี้ผมให้ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ เพราะว่าคือผมเก็บไว้ยังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ปล่อยออกไปก่อนนะครับ <laughs> ก็สำหรับท่านท่านที่มีงบอยู่แล้วก็จัดได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ